สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมมายืนตากฝนรอ FC นะคะ FC จาก นครราชสีมานะคะ จะมาส่งต้นกล้าไม้ป่านะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ตอนนี้ที่บ้านไร่วังพยอมก็ฝนตกนะคะนี่ค่ะ นี่คือบรรยากาศของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ในช่วงเวลา ประมาณ5 โมงกว่าๆ5 โมงเย็นกว่าๆนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ยังรออยู่นะคะ ตอนนี้รอก็ชมบรรยากาศไปก่อนนะคะ รถก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ อ่ะ ว่าไป
ค่ะต้นไม้นะคะมาจากศูนย์ศึกษาวนศาค่ะ เขตอุทยานแห่งชาติที่ อะไรนะ
วังน้ำเขียว
วังน้ำเขียวค่ะ
โคราช
โคราชค่ะ
บริจาคมาให้บ้านไร่วังพยอมนะคะ
ครับนำมา พร้อมกับสายฝนนะฮะ
<laughs> อันนี้อาจารย์บอกไหมคะ
อันนี้ผอ.ธนพงษ์พันธ์ประคองใจนะครับผอ.โรงเรียนบ้านหนองนางามครับอำเภอบ้านหมี่ ก็ เป็นพ่อของลูกสาวเจ้าของไร่นะครับ
ค่ะ
เอามาปลูก
มากับสายฝนเลยนะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากเลยค่ะ